ขณะเดียวกันตอนนี้ชาวหาดใหญ่ก็ยังคงตื่นตัวฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องจำนวนการ walk in น้อยลงนะครับเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ได้รับวัคซีน booster dose แล้วครับ ที่สนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นจุดฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลหาดใหญ่ถึงแม้บรรยากาศการฉีดวัคซีนจะดูบางตาลงนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนครบ3เข็มแล้วแต่ก็ยังมีประชาชนที่ตื่นตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องทั้งผู้สูงอายุแรงงานต่างด้าวและประชาชนทั่วไปเพื่อเพิ่มความมั่นใจและลดความรุนแรงหากติดเชื้อนะครับศักยภาพการฉีดวัคซีนของจุดบริการแห่งนี้รองรับการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน 3,500 คนต่อวันซึ่งสามารถ walk in เข้ารับวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 โดยไม่ต้องจองทางนี้ประชาชนสามารถเลือกชนิดวัคซีนได้ประกอบด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาและวัคซีนไฟเซอร์ครับ
ด้านผู้ที่มาฉีดครับนายอัจฉริยพรมณีศรีภัทรกุลเปิดเผยว่าด้วยหน้าที่การงานทำให้ต้องเดินทางอยู่บ่อยครั้งในขณะที่เชื้อตัวใหม่สายพันธุ์โอมิครอนก็ยังสามารถแพร่กระจายได้รวดเร็วการฉีดวัคซีนก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองแล้วก็ลดการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นถึงจะฉีดวัคซีนแล้วแต่ก็ยังต้องดูแลตนเองอย่างเคร่งครัดเหมือนเดิมรวมถึงต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้อื่นโดยตรงแล้วก็ยังคงต้องเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยครับ
วัคซีนในครั้งนี้ครับผมได้มาฉีดเป็นเข็มที่2เป็นการ save เรื่องความปลอดภัยในการติดเชื้อโควิด แล้วก็เลี่ยงการติดต่อคนในครอบครัว แล้วก็ผมใช้ชีวิตในการเดินทางบ่อยอันนี้ผมก็ค่อนข้างเสี่ยงสูงก็เลยต้อง save ครับ ก็มีการดูแลออกกำลังกายนะครับเลี่ยงการพบปะผู้คนเยอะคุยกันทิ้งระยะห่าง แล้วก็ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันแล้วก็ไม่สัมผัสกันโดยตรง
ขณะที่นางธนัทมูลมาศก็บอกว่าวันนี้เดินทางมาฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 แล้วนะครับโดยเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 ที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาหรือผลข้างเคียงเพราะคิดว่าเชื้อโควิดยังคงอยู่อีกนานประกอบกับที่บ้านอาศัยอยู่กับผู้สูงอายุการติดเชื้อจึงเกิดได้ง่ายและการฉีดวัคซีนนั้นสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ยังคงต้องดูแลตนเองอยู่เสมอฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเข้าบ้านสวมหน้ากากอนามัย2ชั้นและก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ
คนค่ะเพราะว่าเราอยู่กับคนแก่รู้ว่าตอนนี้เชื้อโรคตัวนี้เราคิดว่ามันต้องอยู่กับเรานานไงเราต้องป้องกันของเราตัวเองไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าวัคซีนของเขาอะก็เราป้องกันของเราตัวเองได้อย่างเงี้ยก็เข็มที่1เข็มที่2เราก็ประกัน มามันไม่มีปัญหาอะไรพอเข็มที่3ก็โอเคค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับคนแก่อะไรเนี่ยเวลาเข้าบ้านอะไรเราต้องป้องกันให้ดีแค่นั้นเอง ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือแอลกอฮอล์ก่อนจะเข้าบ้านเราก็เอาแอลกอฮอล์ฉีดก่อนจะเข้าไปในบ้านนะคะ